ก็สวัสดีครับทุกคนที่เล่น Path of Exile 2 นะครับ ก่อนอื่นก็ออกตัวก่อนเลยว่าผมก็ไม่ใช่เป็นสตรีมเมอร์หรือเป็นนักพากย์นัก cast อะไรก็ การพูดการจาก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรนะครับ ก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการซื้อขายของในบนเว็บไซต์ของ PoE นะครับ เพื่อที่ให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยไปเช็คราคาของดูได้ว่าของที่เราใส่หรือว่าของที่เราจะซื้อของที่เราจะขายเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลย เว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นเว็บนี้ Path of Exile Trade นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะส่งไว้ให้ข้างล่างนะครับ เว็บไซต์นี้ถ้าเรายังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินได้เลยนะครับ มันเป็นเว็บหลักของ PoE เลยไม่มีปัญหานะครับ เขาก็จะเชื่อมต่อกับตัวละครเรา ทีนี้สำหรับ Path of Exile 2 นะครับ ก็มันจะมีสกุลเงิน มันเขาเรียกว่าจะเป็น currency นะครับ มีอะไรบ้างก็จะอยู่ในตระกูลพวกนี้นะครับ Off Chain Alchemy Chaos อะไรต่างๆนะครับ แต่สกุลหลักเลยที่เขาใช้ก็คือ Exalt นะครับ จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูในเกม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Exalt นี่คือค่าไอเงินที่เขาใช้เป็นสกุลหลักครับ ต่อมาทีนี้การซื้อของซื้อขายของเราจะทำไง เอาซื้อก่อนนะครับ ซื้อสมมุตินะผมดูของผมแล้วหมวกผมกากมากเลย อยากเปลี่ยนหมวกทำยังไงนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์นี้ ถ้าตรงนี้ถ้าส่วนนี้ปิดอยู่ให้กดคลิกเพื่อเปิดนะครับ เราอยากดูหมวกแล้วก็เลื่อนหามาคำว่า helm ใช่ไหมล่ะหมวก item rarity ประเภทไหนอะไรอยากได้ของก็มีขั้นนะครับ normal magic rare unique อะไรก็ว่าไป เมื่อกี้ผมอยากได้ rare โอเค แต่ปุ๊บ อะไรเรียบร้อยแล้ว สมมุตินะนี่สมมุติ ผมกด search หา มันก็จะมีของมาเป็นแบบหมื่นๆชิ้นเลย เยอะมากเลยนะครับ เยอะมาก เราจะไม่นั่งไล่หาแบบนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่า เราต้องการอะไร เราต้องการ stat อะไร ก็ใส่ตรงที่ stat filter นะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษมีภาษาไทยให้เลือกนะครับ ด้านขวาบนของผมใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามันดูง่ายกว่าอยากได้กันธาตุผมสมมุติอยากได้กันน้ำแข็ง กันสายฟ้า กันไฟสมมุติกันไฟผมหาไม่เจอเอ้ย ต้องเสียเวลาหาเลื่อนหาเราพิมพ์ได้ครับ นี่ เราพิมพ์หาได้ กด enter มันก็ขึ้นมา1,000 กว่าใบอีก เยอะมากเลย แล้วก็ปรับได้อีกครับเรามาตรงนี้ กันธาตุน้ำแข็งขั้นต่ำที่เท่าไหร่ผมใส่ไป20อย่างนี้นะครับเป็นต้น ใส่20ทุกอย่าง มันก็จะกรองให้เราอีกเหลือ100กว่าใบละเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะได้หมวกที่เราต้องการค่า stat ที่เราต้องการ3 op ที่เราต้องการมานะครับ ถ้าเราได้เพิ่มอีกเอ้าเลือด มันก็ไลท์ อาจจะใช้การเลื่อนหาดูด้วยก็ได้นะครับไม่ว่ากัน เนี่ยขั้นต่ำ50เริ่มลดลงแล้ว40เหลือ45รายการเนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเลื่อนหาของ ถ้าผมไม่เข้าอธิบายไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับ ต่อมา ด้านขวาเราก็จะเป็นราคานะครับ 5 Exalt ก็คือราคานี้ 5 EX เลยนะเขาพูดตัวย่อว่าเป็น EX เนาะ 5 EX วิธีการจะซื้อเขาทำยังไงเราก็กดปุ่มนี้ครับ จะเป็นการกระซิบหาเขา เป็นการกระซิบหาเขาเลยว่าเราสนใจที่จะซื้อ ในนี้ขอไม่กดนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อเขา ต่อมา ของระดับยูนิคหรือว่าของส้มนะครับที่ เจอกันบ่อยๆ ของส้มเนี่ย หลายคนพลาดกันเยอะ แม้แต่ตัวผมเองก็พลาดเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการดู โรนะครับดูโรของแต่ละออฟ ผมยกตัวอย่างเนื่องจากผม ยัง <laughs> drop ของไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ขอสุ่มๆมาเป็นคาถาตัวนี้แล้วกันครับ นี่ดูคาถาตัวนี้ เขามี กันเพิ่มโจมตีเวท 58% ตัว 60% เอาเปลี่ยนตัวนี้ อันนี้มันคอรับแล้ว 60% เขาจะขายอยู่ที่ 0.5 Exalt เดี๋ยว 0.5 เป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนะครับ 0.5 เป็น 60% ทีเนี้ยมันราคา 0.5 ใช่ไหม ทีเนี้ย เห็นไหมครับมันมี 60-80 ก็คือ 60 เป็นโลที่ต่ำที่สุดก็คือมีค่าโจมตีเวทที่น้อยที่สุดแต่ 80 ก็คือเยอะที่สุด ของส้มเนี่ยมัน drop มาใช่ครับ ออฟมันจะเป็นแบบนี้ทุกอันเลยคาถาทุกชิ้นจะออฟเป็นแบบนี้แต่มันจะมีตัวเลขที่ ต่างกันนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย มันจะ60มั่ง เดี๋ยว มีแต่60ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพยายามหาให้ดูตัวเลขอื่นมันก็จะมีตัวเลขอื่นครับ drop มาเช่น63 64 65อะไรเงี้ย มันก็จะมี drop มาโอ้โหนี่60เยอะมากเลย ทีเนี้ยมาดูที่ 80% นะครับ พอ 80% ปุ๊บเมื่อกี้ 0.5 ใช่ไหมครับพอ 80% ราคาขึ้น ทีนี้ในกรณีที่ เรา drop ของมาเราสิ่งสำคัญเราต้องดู roll มันด้วยครับว่า roll ของเราเนี่ย roll ต่ำสุดหรือเปล่า roll สูงสุดหรือเปล่า ถ้าต่ำสุดราคามันก็อาจจะถูกแต่ถ้า roll สูงราคาก็จะแพงขึ้น ประมาณนี้ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเอา roll ที่สูงที่สุดไปขายราคาเดียวกับละ roll ที่ราคาที่ต่ำที่สุด เกิดอะไรขึ้นก็คือเราเสียครับเสียเหลี่ยม ก็คือ แทนที่เราได้เงินมากกว่านี้เราก็จะได้เงินน้อยลง ทีนี้ มันเมื่อกี้ เราเห็นอยู่นะครับว่า มันเป็น 0.5 exalt เนาะ 0.5 exalt มี 0.1 ด้วยตะกี้ 0.5 แล้วเราจะจ่ายเขายังไง 0.5 สมมุติเราจะซื้อ ก็จะมีค่าเงินรองก็คือหรือ มี2อย่างนะครับก็คือ1เราบอกเขาว่าเรามี1 ex เราก็ซิปหาเขาแล้วใช่ไหมว่าเรามี1 ex คุณทอนมาให้ผมด้วยอะไรประมาณนี้ เขาก็จะทอนเงินให้หรือถ้าเรามี 0.5 เลย เราก็จะให้ 0.5 เขาอย่างนี้นะ 0.5 เป็นยังไงสมมุติ นี่ Chaos นะครับ เนี่ย1 Chaos 1 Chaos เท่ากับ 0.5 เราก็เอา ให้เขาแค่1 Chaos อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ Alchemy หรืออะไรเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า Alchemy มันผมไม่ได้เช็คราคาเลย เนี่ย Alchemy ก็เหมือนกัน1ก็ 0.5 เราอาจจะให้เขาเป็นแค่1 Alchemy อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ข้างล่าง ครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายการซื้อขายแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับก็ขอจบ การแนะนำการซื้อขายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ครับต่อกันนิดนึงเมื่อกี้โทษทีลืม แนะนำแค่ซื้อลืมพูดเรื่องขาย ก็ต่อกันเลยจากเมื่อกี้นะครับต่อมาขายของเราจะขายยังไงนะครับ อันนี้นะครับก่อนอื่นเลยถ้า เราซื้อ เรามี point เนาะถ้ามี point ก็แนะนำให้ซื้อ คลัง เป็นคลังพรีเมียมนะครับคลังเป็นคลังไว้สำหรับซื้อของขายไม่ใช่ซื้อของที่ขายของนะครับ ทำยังไง นะสมมุติตอนนี้ เดี๋ยวคลังพรีเมียมอันไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันไหนล่ะ นี่ก็คือนี่ครับกล่องคลังพรีเมียม เราจะซื้อยังไงก็ได้นะครับ1แถวหรือว่า6แถวแล้วแต่เราหรือว่าเราจะอัปเกรด จากคลังเดิมให้เป็นคลังพรีเมียมก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยแต่ผมแนะนำว่า ถ้าเราซื้อ ID เนาะเรามี300 point ก็อาจจะเป็นคลังพรีเมียม แบบ6แถวเลยก็ได้หรือว่าแถวหนึ่งก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราต้องไปซื้อพวก คลัง currency คลังอะไรอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้พูดถึงคลังพรีเมียมก่อน ก็สมมุติผมซื้อมาแล้วคลังพรีเมียม1แถว1ช่อง จะขายของใครยังไงขั้นตอนแรก เราได้คลังไปนะถ้าเป็นคลังเนี่ยมันจะเป็นคลังแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ก็คลิกขวา ที่แถวข้างบนนะครับ ให้เลือกเป็น Public ตอนนี้คลังเราจะเป็นสาธารณะแล้วเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเนาะว่าสมมุติผมตั้งขายของ โอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะเอาของชิ้นเนี้ยมาขาย เราก็ตั้งราคาเลยครับกดคลิกขวาเหมือนเดิมคลิกขวาที่เจม เลือกข้อที่2ว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่นี่มันก็ขึ้นให้ดูเลย สมมุติผมตั้ง1 ex นี่แหละครับ แล้วมันจะไปโชว์ในไหน มันก็จะไปโชว์บนเว็บไซต์ก่อนหน้านี้ที่ผม แนะนำให้ดูครับก็จะเป็นนี้ แล้วเขาจะมาซื้อเรายังไงก็เหมือนกับที่เราจะไปซื้อของเขา เดี๋ยวเขาก็จะกระซิบมาเองว่าเราเขาสนใจของชิ้นนี้ เราก็แค่เอาของชิ้นนี้ออกแล้วก็เทรดให้เขาแค่นั้นเองเรียบร้อยง่ายๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าคลังปกติมัน คลังปกติไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ไอ้นี่น่าจะง่ายกว่า ครับ โอเคครับก็ ทั้งซื้อทั้งขายแล้วเนาะโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ